ล่าสุดเนี่ยนะครับที่ประเทศจีนเนี่ยนะครับทาง รัฐบาลจีนเนี่ยนะครับเขาก็ใช้ มาตรการมอบเงินช่วยเหลือผู้ยากไร้ที่มีอยู่ประมาณ 300,000 คน 300,000 คนโดยเฉพาะในกรุงปักกิ่งเนี่ยนะครับอันนี้เป็นมาตรการของ ทางการของกรุงปักกิ่งโดยจะให้เงินคนละ40 หยวนต่อเดือนคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ200 บาท
อื
นะแต่เขาจะก็คงมีฐานคิดคล้ายๆกันนั่นแหละว่า
ม
รายได้เกณฑ์เท่าไหร่ยังไงตอนนี้มีอยู่ประมาณ 300,000 คนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เองในกรุงปักกิ่งเองเนี่ยประเทศจีนเองก็มีภาวะอาหารราคาแพงขึ้น
ค่ะ
60% 6% นะซึ่งก็เป็นมาตรฐานที่ทั่วโลกเนี่ยก็เจอภาวะเหมือนกันหมดคือเอาข่าวนี้มาอ่านเพื่อเห็นว่า
ค่ะ
ทุกประเทศราคาอาหารแพงขึ้นหมดโดยเป็นผลพวงจากโควิดและ
ปัญหาเงินเฟ้ออ่ะ
รัสเซียยูเครนเงินมันเฟ้อ
ปัญหาเงินเฟ้อ
นะเวลานักการเมืองด่าให้เราฟังเนี่ยดูสิยุคนี้ข้าวของแพงมันแพงทุกประเทศ
อืม
เป็นแต่ว่าแพงมากแพงน้อย
ค่ะ
นะครับบ้านเราก็อยู่ประมาณแบบนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
เวลามีปัญหาเขาก็ใช้มาตรการแบบนี้เข้ามาช่วยเป็นการบรรเทาเบาบางกันไปนะครับจริงเขารวยกว่าเราก็ยังให้200เลย
อืม <laughs> แต่คนเขาเยอะนะ
คนเขาเยอะเดี๋ยวไปให้
คนเขามหาศาลมากอ่ะ
แบบหาเสียงกันแบบบ้านเราไม่ได้นะ
พันสามพันอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่ได้นะ
3,000นะคลอดลูกได้10,000แบบนี้นะโอ้ตายเลยนะ
<laughs> แต่ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในมาตรการในการให้ความช่วยเหลือเหมือนกัน
ครับ
ไม่ใช่เรื่องที่ผิดแปลกอะไรเนี่ยนะคะ